สวัสดีค่ะ พวกเรานักเรียนจากโรงเรียนชุมชนวัดวังจิก อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก วันนี้จะมารีวิวโรงเรียนชุมชนวัดวังจิก ค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่บนอาคารของโรงเรียนเราแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูอัตลักษณ์ของโรงเรียนเรากันนะคะ ไปกันเลยค่ะ
จะเห็นได้ว่าโรงเรียนเรามีถ้วยรางวัลการันตีมากมาย ดังเอกลักษณ์ของสถานศึกษา คือสถานศึกษาส่งเสริมให้ผู้เรียนเป็นเลิศทางด้านกีฬา
นี่คือทำเนียบผู้อำนวยการของโรงเรียนเรานะคะ จะเห็นได้ว่ามีหลายท่านเลย เพราะโรงเรียนเราอยู่มานานมากกว่า หนึ่งร้อย ปีแล้วค่ะ
ค่ะ เรามาอยู่กันที่เจดีย์เก่านะคะ เจดีย์นี้มีอายุยาวนานมากด้วยนะคะ และคนเฒ่าคนแก่เขาเชื่อกันว่าข้างในเจดีย์นี้มีพระรูปหนึ่งด้วยค่ะ และมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องจนถึงปัจจุบันนี้ด้วยนะคะ ถ้าทุกคนอยากมารับชม ทุกคนสามารถมาชมได้ที่โรงเรียนชุมชนวัดวังจิกค่ะ
นี่คือนี่คือโรงอาหารของเรานะคะ วันนี้เราจะมาสอบถามแม่ค้าที่ขายของที่โรงเรียนเรานะคะ ตามกันเลยค่ะ
ประกบมีความรู้สึกยังไงบ้างครับ ที่ได้มาขายของที่โรงเรียนชุมชนวัดวังจิกของ
ก็มีรายได้ ใช้จ่ายในครอบครัว แล้วเด็กๆก็น่ารักกัน
แล้วมีความรู้สึกยังไงกับโรงเรียนเราครับ
ตอบไม่ถูกเลยไม่รู้จะตอบยังไง
เออเดี๋ยวครับ
ป้าหมอนคะ รู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้มาขายของที่โรงเรียนเรา
มีรายได้ทุกวันทุกวัน แล้วก็ไม่เหมา
พี่มีความรู้สึกยังไงบ้างครับ ที่ได้มาเป็นประธานนักเรียน
รู้สึกดีใจค่ะ
และมีหน้าที่อะไรบ้างครับ
ก็มีแบบมีความรับผิดชอบมากขึ้น เดินตรวจน้องๆที่ทำเวรค่ะ
ขอบคุณครับ
รู้สึกว่าต้องมีความรับผิดชอบมากขึ้นค่ะ
ก็เดินตรวจเวรเปิดห้องประมาณนี้ค่ะ
ประธานคะรู้สึกไงบ้างคะที่ได้รับตำแหน่งนี้
ก็รู้สึกดีใจค่ะที่ได้เป็นรองประธานของโรงเรียนนี้
แล้วได้รับมอบหมายหน้าที่อะไรบ้างคะ
ก็จะมีตรวจเวรต่างๆค่ะในวันแบบจันทร์ถึงศุกร์อะไรอย่างงี้ก็จะแบ่งกัน เช่นพี่พี่จะอยู่วันจันทร์กับวันพุธค่ะ ของพี่หน้าที่ก็คือวันจันทร์พี่จะเป็นคนตรวจเวรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็วันพุธพี่จะคอยช่วยจัดแถวให้กับน้องๆ
อ๋อขอบคุณค่ะ